อีกตั้ง 11 รอบอ่ะทุกคน คูณ 18 ไป 144 บาทนะคะเพื่อนๆ มาอีก 288 เข้ามาอีก 440 โอ้โห โอ้โห มา 528 โอ้โห ทุกคนเงินรางวัล
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยนะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าเกม Lucky Neko นั่นเองนะคะหรือ เนโกะนำโชคนะคะทุกคนนะหรือแมวนรกที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันแล้วนะคะทุกคนนะก่อนที่เราเนี่ยจะไปเริ่มเล่นเกมนะคะทุกคนก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะคะทุกคนนะถ้าแบบว่าอยากให้รีวิวเกมอะไรเป็นพิเศษนะคะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะคะทุกคนนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะรีวิวให้นะคะทุกคนนะเว็บที่เราเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยก็มีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะก็คือโปรโมชั่น 100% นั่นเองนะทุกคนนะฝาก100รับ100ฝาก200รับ200ฝาก300รับ300ฝาก400รับ400ฝาก500รับ500บาทกันเข้าไปเลยนะคะทุกคนนะมาเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะคะทุกคน ทุนมาที่300บาทนะจ๊ะวันนี้ก็ขอเปิด bet สูงๆเลยก็คือ bet 40บาทนะคะทุกคนไปเปิด bet 40ไปเลยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย scatter scatter อุ้ยยัง อีกหนึ่งตัวทุกคนมาหรือเปล่า โอ้โห scatter เข้ามา bet 40กดแค่กี่ทีกดแค่ทีเดียว กดทีสองทีคือเข้า free game เลย คูณก็ยังคงเพิ่มมาเรื่อยๆ เอ้ยมา36บาท คูณ10ไปดอกนี้320 scatter ฟรีในฟรีไหมฟรีในฟรีไหมฟรีในฟรีไหมปึ๊บปึ๊บอุ้ย80บาทนะคะดอกนี้อ้าวยังมีให้ลุ้นอีกยังมีให้ลุ้นอีก โอ้โหไป500บาท ปึ๊บปึ๊บโอ้ยยังไม่มาอยู่ดีไหม140พร้อมวาย1ตัวเว้ยทุกคนดอกนี้พร้อมวาย1ตัว สวยๆ320บาทไปดิเพื่อนๆโอ้โล่งกว่าเดิมโล่งกว่าเดิมอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โหได้ฟรีในฟรีเฉยทุกคน ฟรีในฟรีเฉยโอ้โห1,360 บาทนะคะพร้อมฟรีอีก10ครั้งด้วยกันเลยนะทุกคนนะพร้อมฟรี10ครั้งด้วยกันเลย คูณ12ไป288
You're listening to DJ PP.
อึบอึบอึบซูชิมาดอกนี้560อีกตั้ง11รอบอ่ะทุกคน คูณ18ไป144บาทนะคะเพื่อนๆมาอีก288เข้ามาอีก440โอ้โหโอ้มา528โอ้โหทุกคนเงินรางวัลก้อนโตเข้ามาอีก 1,400 บาทนะคะทุกคนนะอีกตั้ง11รอบอ่ะตอนนี้ก็คือได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ส่วนมากคูณเนี่ยแบบมาเหนือทุกคนแต่มันไม่ค่อยเข้าให้เราสักเท่าไหร่นะ คูณไป 5,280 บาทโอ้โหดอกนี้เงินรางวัลก้อนโตเข้ามา 5,280 บาทนะคะเพื่อนๆ อีก3รอบสุดท้ายมาคูณ46ไปดิ 1,100 โอเคนะคะเงินรางวัลก้อนโตเข้ามา 1,104 บาทนะคะเพื่อนๆ มาคูณไป 1,104 บาทเหมือนเดิม อ่ะ รอบสุดท้าย โอ้โหคูณก็ยังหนักแน่นอยู่นะคูณนี่ก็ไม่เคยหวั่นจริงๆนะทุกคนนะก็ปิดไปที่เท่าไหร่เนี่ย 11,132 บาทนะทุกคนนะ โอ้โหตอนนี้มีอยู่ 11,400 บาททุนมาเท่าไหร่300นะกำไรก็เป็นหมื่นนะเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวเราเลิกเล่นแค่นี้เลยดีกว่านะนั่นแหละอย่างที่บอกไว้ต้นคลิปนะถ้าเพื่อนสนใจอยากมาลองเล่นเว็บเดียวกันกับเรานะคะก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนะเข้าไปสมัคร user กันได้เลยเดี๋ยวเราจะปักหมุดลิงก์ไว้ให้ก็แล้วกันเนาะทุกคนเนาะนะน้องๆคนไหนที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะไม่แนะนำให้ทำตามรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นก็พอนะคะทุกคนนะถ้าอยากให้รีวิวเกมอะไรเป็นพิเศษนะคะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้อยากให้รีวิวเกมนั้นอยากให้รีวิวเกมนี้อยากให้รีวิวทุนเท่านั้นอยากให้รีวิวทุนเท่านี้เนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะคะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะทำให้นะคะทุกคนนะอ่ะงั้นสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย